ดีจ้าทุกคนวันนี้นะจ๊ะมาอยู่กับชาลิฟนะ และตอนนี้เนี่ยชาลิฟกำลังจะหาเกม free fire อยู่ วันนี้นะจ๊ะมาอยู่ในเกม free fire นั่นเอง ซึ่งชาลิฟแต่อัด Roblox ไปแล้วนะ แต่ว่าชาลิฟไม่ได้อัดเกม free fire เลย เรื่องอะไรวะ เอา ล้มเหลวเฉย แสดงว่า ทำไมอีกทีนึงเหรอ จะสู้กับลายทำไม บอกแล้วไง เตะแน่ ไม่เป็นไรนะทุกคน วันนี้เนี่ยใช้จะมาอัปเกรดเกม Free Fire นั่นเอง ลบไปก่อน เดี๋ยวค่อยโหลดทีหลัง โอเคแล้วตอน นี้ผมก็ต้องโหลดอีกทีนึงนะ ชื่อเกม Free Fire นะ F
คือแก้แบบเนี้ย มัน
E
ก็เสียเราใช่ไหม
Fire ใช่
เขาก็ไม่ได้จ่ายอะไรอ่ะ
ใช่ติดตั้งไปเลย โอเคฉลองครบรอบ6 ปีเหรอ กี่ปีแล้วเนี่ย
คือทำไมเวลาเราให้ confirm เขาไม่ confirm
กี่ปีแล้ววะ นั่นมัน7 ปีแล้วนี่นา
คือเราต้องเอา
7 ปีหรือเปล่าเนี่ย
อย่างนี้เขาต้อง confirm อ่ะ วันนั้นก็ฝากบอกลูกเขาไปแล้วอ่ะ
น่าจะไม่ใช่ 7 ปีนะ นั่นมันเกม Free Fire โอเคลองเล่นดู
เออ
เปิดดู
บอกให้ confirm confirm
ฮะ เปิดต่อแล้ว yes yes เล่นได้แล้ว yes ว้าว เล่นได้แล้ว นี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่า
นี่พูดจริง
พวกนี้คุณเอามาให้ปุ๊บเนี่ยพอคุณ confirm ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อันนี้มันอัปเกรดใหม่นี่ไอเดี๋ยว อนุญาตหรือเปล่า ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ เอาใหม่ไม่ไม่เอาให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 ม่นะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ผมลืมใส่ไว้ในช่องของเกมฉันนะ
คุณจะไม่ดูเลยเหรอ โอ้ อันแรกก็ส่งไปให้แล้ว
อันนี้เหรอเกม Free Fire เปิดไปก่อน แจ้งเตือนจากเกม Free Fire อนุญาตไปก่อน วันนี้อัปเกรดใหม่แล้วนะ ระบบแจ้งเตือนไป อะไรอ่ะ
ต่อไปก็ซื้อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไปออกไป
ก็เช็คดู
ใช่อะไร สิ
โอ้โหดูสิ
ใช้ไปแล้วโอเค
โอ้เด็กน้อยไม่สบายเหรอ โอ้เด็กน้อยไม่สบาย
อาสาสมัครเหรอใจเหรอ ใช่เหรอยืนยัน ยืนยันลุยเลย ลุยเลยเกม Free Fire ของเรา ซึ่งฉันเคยเล่นเกม Free Fire ไปแล้วนะตั้งแต่ตอนฉันไม่ได้อัดคลิป นี่ไงทุกคนกำลังโหลดทำต่อโอเค ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วย อะไรนะ ทำอะไร
อืม
ยิงมัน ฮ่าฮ่าหลอน สู้อะไรวะ นั่นไง
ไม่รอไม่รอ
ช่วยเหลือ
หายใจหายใจ
ขอบใจนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่รอไม่รอ ไม่รอไม่เอา
โอ้ย
ไม่รอไม่รอ
เจ็บจังเลย
ปัด
ไออะไร
นะ ปัดนะ ไม่ใช่ เฮ้ยมีการเปิดห้องน้ำหน่อยดิ มีการเปิดห้องน้ำหน่อยดิ นี่ free fire เหรอ
ใช่ครับ นี่ไงจุดหมายจุดหมายนี่ไงนี่ไง นี่ไงอ่ะติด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 เอาใหม่เอาใหม่ เอาทีนึงเอาทีนึงนี่แน่เอาทีนึงเอาอีกทีนึงนี่แน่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 ไปเลยไปเลย yes เสร็จสิ้นการฝึกแล้ว เอ้ยนี่มันสไตล์ของเราดีกว่า โอ้ได้เงินมาเลย3,000เริ่มเก็บต่อ อะไรนะ อะไรนะพูดจริงเหรอ
อะไรนะอะไรนะพูดจริงใครพูดกับลูกเหรอฮะ ฮะ
นายพูดจริงเหรอนาย ว่าจะมีไฟฟ้า
ไหน
ตรงนี้ไงในแมป ว้ายวิ่พุ่งไปเลย เร่งความเร็วไปซะ <laughs> วิ่ ร่มชูชีพจ้ะ วิ่ ได้ไปร่มชูชีพแล้วอย่าหา
อืม
วิ่เร่งความเร็วไปเลย <laughs>
เดี๋ยวขาหัก ตกลงมาเกินไป
ไม่ใช่ผิดทางไม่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  ไม่ไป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 เดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไปไป ไปเรียบร้อยเอาปืนก่อน
อืม
เรียบร้อยไม่ต้องใช้กระสุน <laughs> อาจจะเป็นศัตรูไหม
ฮัลโหล
นี่เราพูดจริงนะ
อ่ะพี่ชายดีเปิดให้หน่อยดิ
จ้ะ อันนี้อะไรเดินอัตโนมัติเหรอ
หมดแล้ว
หวังว่าจะมีศัตรูมานะ
จังเลย จังเลย
นี่เห็นไหม เรื่องกับเรา โอ้ยยิงโคตรไว นั่นเกม free fire อ่ะไปละไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะหาเรื่องเรา เอ้า ไม่งั้นจะโดนยังไงบอกแล้วไง วิ่งไปอย่างอัตโนมัติเลย ไอ้ กระสุนเหลือ100เลยเหรอ นั่นไงว้าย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 ไม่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  ไม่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 อย่าอย่าอย่า ไม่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  ไม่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  เจอแล้ว ตรงนี้เหรอไป หาเรื่องเหรอ กระสุนเพิ่มกระสุนเพิ่มนี่แหละ กระสุนเราเกือบหมด มานี่แหละ นี่เอาไหม กระสุนให้เรา
อืม
กระสุนเริ่มหมด
ไม่ไป ไม่
ไอ้ โอ้ย
ไหน
ใช้ปืนแทนละกันไม่ใช้มือ มือจะเจ็บ เมื่อถึงตรงนี้แล้ว
น่าจะมาแล้วนะ
แย่แล้ว ไว้ตรงไหน จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยศัตรูนี่
ใส่กางเกง
แล้วใช้จะถึงศัตรูเมื่อไหร่ได้
อ่ะใส่กางเกง น้องข้ามาแล้วนะ อึ๊บไปดู ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เดี๋ยวศัตรูคนเดียว
ใส่เสื้อ
โอ้ย
ครับครับเข้ามาเลยพี่
ศัตรูอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
เข้ามาเลยครับ
ฮะ เนี่ย ไงทุกคน กลับแล้ว นี่ชาลีฟนะ อันนี้ชาลีฟเล่นเกม Free Fire นี่ทุกคนดูไป สวยแล้วเรา นั่นไงตายไหมตายไหมนี่ไง นี่ไง ตายไปแล้ว โย ชนะจนได้ Yes โยทุกคนโย โย this is the what ดูดิว้าว ว้าว ว้าว สนใจเลยอ้าว ว้าว ดูสวยนะ โอเค แจ๋วเลย เจอเลยแจ๋วเลยนะเรา โอเคก็ลอง มาเล่นดูกันนะแต่ใช้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเราเลยนะ
Protect those you love.
มาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะจ๊ะ